สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัว Smart Control Panel Swimming Pool ครับเป็นตู้ ควบคุมอุปกรณ์สระว่ายน้ำ นะครับ ที่เป็นแบบ Smart Control สามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันนะครับใน สมาร์ทโฟนได้ใช้ Wi-Fi ครับทุกที่ที่มี Wi-Fi เราสามารถดู สภาวะการทำงานของปั๊มเครื่องเกลือหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า ต่างๆที่อยู่ใน ห้องเครื่องควบคุมสระว่ายน้ำ นะครับดูได้ว่าทำงานหรือไม่ทำงานรวมไปถึงการสั่งงานว่าให้ทำหรือไม่ให้ทำด้วยนะครับวันนี้ Smart Control นะครับ Panel Swimming Pool ตัวนี้เป็นโมเดลครับ ที่ใช้คุมปั๊มนะครับ1ตัวปั๊มกรอง1ตัวแล้วก็ เครื่องผลิตโคลรีนจากเกลือ1ตัวครับเรามีสวิตช์หน้าตู้อันนี้คือปั๊มกรองมี manual มี auto auto นี่คือใช้ Smart Control นะครับส่วน manual ก็คือเวลาที่เราล้าง backwash เวลาเราสวิตช์ต่างๆไปที่ manual แล้วก็รวมไปถึงสวิตช์ on ของเครื่องเกลือเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเลยครับอันดับแรก ก็จะเป็นการ ตั้งจูนนะครับโทรศัพท์มือถือกับตัวตู้ control ให้เข้ากัน เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับภายในตู้ครับตัวนี้คือตัวอุปกรณ์หลักครับในตัวที่เป็น Smart นะครับ Wi-Fi Control ปั๊มนะครับตัวนี้ control ระบบนะคือตัวนี้เราจะตั้งตัวนี้จูนให้ติดกับโทรศัพท์มือถือนะครับ พอเราตั้งเสร็จเรียบร้อยครับเราต่ออุปกรณ์นะครับตัวที่1นี้นะครับเป็น ตัวนี้เป็นไฟ input นะครับตัวนี้เป็นสายไฟที่ไป control ปั๊มตัวนี้สายไฟที่ไป control เครื่องเกลือครับนี้เราต่อเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูการ control กันเลยครับเวลาเราใช้งานตู้ใบนี้ครับถ้าเราจะใช้โหมดที่เป็น Smart Control ครับ Wi-Fi เราปรับมาที่ auto ครับ manual auto ถ้าไปที่ manual ปั๊มจะติดเลยนะครับ ปั๊มติดไฟ run ก็จะขึ้น ถ้าเราต้องการไปที่ Smart Control นะครับก็ไปที่ auto แล้วก็เครื่องเกลือก็ไปที่ on นะครับ คราวนี้จะสั่งงานจากไหนสั่งงานจากโทรศัพท์มือถือครับ ไม่ว่าจะเป็น manual ในสภาวะที่ auto หรือให้ทำงานจาก การตั้ง timer ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับสังเกตดูว่าในตู้นี้จะไม่มี timer ครับ timer เราจะเลือกตั้งที่ในโทรศัพท์มือถือได้เลยนี่คือความสุดยอดของ Smart Wi-Fi Control นะครับเดี๋ยวเรามาสั่ง control กันจากโทรศัพท์มือถือกันเลยครับตัวนี้เรา control นะครับเราเลือกว่า control ตัวที่1ครับ Channel 1นะ ถ้าเรากด ปั๊มก็จะทำงานเลยนะครับผมจะลองกดนะครับ นะครับเราดูที่ตู้ control ครับ ไฟ run จะทำงานแล้วนะครับ ปั๊มก็ทำงานครับเราได้ยินเสียงปั๊มไหมครับ ปั๊มทำงานครับ ในสภาวะนี้เราจะดู detail เพิ่มเติมได้ นะครับ อันนี้เราดูการสั่งงานก่อนนะครับ อันนี้คือ auto เรามาดูอีกตัวหนึ่งครับถ้าเรา channel ที่ 2 จะเป็นเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ ผมจะกด เสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือทำงานครับ นี่คือความสุดยอดของตัว Smart Control ครับ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายในครับ นอกจากตัว Smart Control ที่ดูแล้วก็สั่งงานได้ภายในอุปกรณ์ออกแบบมา ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมครับใช้งานได้ ดีมากที่สุดครับ ราคาหน้าเว็บไซต์นะครับเป็นราคาที่พิเศษสุดๆครับราคาทำให้ถูกลงมาได้เยอะมากครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมถ้าสนใจครับตัว Smart Control ตัวนี้ก็นะอย่าลืมสอบถามเข้ามาที่ทีมงาน WinWinPool นะครับตัวนี้โมเดลสำหรับตัวนี้ที่เห็นอยู่นะครับเราใช้ชื่อโมเดลรหัสนะครับรหัสของเขาก็คือ SCP SP -2PC -1S -1P นะครับ แล้วก็จะตามไปด้วยโมเดลของปั๊มที่เรา control นะครับตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 6 รุ่นด้วยกันนะครับตั้งแต่ คุมปั๊ม 0.5 แรง 0.75 แรง 1 แรง นะ 1.5 แรง 2 แรง 3 แรงนะครับมี 6 รุ่นด้วยกันสำหรับหน้าตาแบบนี้ครับ sizing แบบนี้นะฮะ จะตามท้ายที่แรงม้าของปั๊มที่แตกต่างกันเท่านั้นครับ เดี๋ยวทีมงานลงหน้าเว็บไซต์ทีละรุ่นครับราคาทั้งหมดทุกรุ่นนั้นใกล้เคียงกันนะครับ ราคาไม่ถึง 5,000 บาทครับตัวนี้น่าใช้มากฝากติดตามในเว็บไซต์ครับสำหรับรุ่นเล็กสุดนะครับไม่ถึง 5,000 บาทส่วนรุ่นใหญ่สุดก็ไม่เกิน 6,000 บาทนะครับในรุ่นนี้นะเดี๋ยวเราดูราคาอีกทีนึงครับนี่คือความสุดยอดของการใช้ Smart Control ครับ ลดอุปกรณ์ที่ยุ่งยากมากมายไม่ต้อง set timer ที่อยู่ในเครื่องครับเราตั้ง timer ที่อยู่ในมือถือได้เลย นะครับถ้า timer พังก็ไม่ต้องไปปรับเซตที่ยุ่งยากนะครับโลกเปลี่ยนครับ ทุกอย่างถูกออกแบบให้ง่ายดายมากที่สุดนะวันนี้ผมวิชากับ Smart Control นะครับ Wi-Fi ควบคุมอุปกรณ์สระว่ายน้ำด้วย นะครับสมาร์ทโฟนถ้าเรามี Wi-Fi ครับมีอินเทอร์เน็ตสามารถ control แล้วก็ดูอุปกรณ์เราได้ทุกที่ในโลกครับวันนี้ผมวิชาต้องจากลาไปก่อนกับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้ครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามเรามี ความรู้ใหม่ๆเรามีสินค้าใหม่ๆเรามีโปรโมชั่นมาฝากทุกวันวันนี้จากลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ